รัชกาลที่สองนั้น หรือที่ทุกคนเรียกว่า พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย นับเป็นช่วงที่มีความสงบสุขว่างเว้นจากช่วงสงคราม พระองค์นั้นได้คอยทำนุบำรุงประเทศชาติ ทั้งในด้านศิลปวรรณคดี และสถาปัตยกรรมของในสมัยของพระองค์นั้น มีความรุ่งเรืองถึงขีดสุด แต่แล้วท่านก็ได้ประชวรลงด้วยโรคพิษไข้ ท่านนั้นไม่รู้สึกตัวเป็นเวลาถึง แปด วัน และอาการประชวรก็ได้ทรุดลงตามลำดับ และเสด็จสวรรคต เมื่อวันพุธตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด โดยก่อนที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สองจะสวรรคตท่านนั้นมีอาการตรัสไม่ได้จึงมิได้ทรงมอบราชสมบัติแก่พระราชวงศ์พระองค์ใด เมื่อครั้นเสด็จสวรรคตแล้วพระราชวงศ์และข้าราชการจึงปรึกษากันถวายราชสมบัติแก่รัชกาลที่สามและได้ขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด
December.
โดยยุคสมัยของท่านเนี่ยออกห่างจากสงคราม เป็นยุคที่ศาสนามีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก
โดยพระองค์ทรงเลื่อมใสในพระพุทธศาสนามาก ทรงได้สร้างวัดและพระพุทธรูปต่างๆมากมาย เช่น พระประธานในอุโบสถวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร วัดเฉลิมพระเกียรติ วัดปรินายก และวัดนางนอง ทรงบูรณปฏิสังขรณ์วัดเก่าอีก สามสิบห้า วัด เช่น วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ราชวรารามราชวรมหาวิหาร วัดราชโอรสารามราชวรวิหาร เป็นต้น
วัดประจำรัชกาลที่สามนี้ เป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยา เดิมเรียกว่า วัดจอมทอง ในสมัยรัชกาลที่สองเมื่อครั้งรัชกาลที่สามทรงเป็นจอมทัพไปตั้งทัพสกัดทัพพม่าที่ด่านเจดีย์สามองค์ พระองค์ทรงนำทัพผ่าน และประทับแรมที่วัดนี้พร้อมกับทำพิธีเบิกโขลนทวารที่หน้าวัดนี้เพื่อเป็นสิริมงคลแก่กองทัพ หลังจากทรงเลิกทัพกลับพระนคร ได้ทรงสร้างวัดจอมทองขึ้นใหม่ทั้งวัด โดยเสด็จประทับคุมงานและตรวจการก่อสร้างด้วยพระองค์เอง พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยพระราชทานนามใหม่ว่า วัดราชโอรส อันหมายถึงวัดที่พระราชโอรสทรงสถาปนา
ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นช่วงระยะเวลาที่ไทยเริ่มติดต่อค้าขายกับประเทศตะวันตกหรือที่เราเรียกกันว่าฝรั่ง เริ่มเข้ามาตั้งรกรากในเมืองไทยโดยส่วนใหญ่เป็นพวกพ่อค้า ร้านค้าแห่งแรกของพ่อค้าชาวตะวันตกในเมืองไทยคือห้างฮันเตอร์และเฮย์ ของนายฮันเตอร์ พ่อค้าชาวอังกฤษ ซึ่งขายสินค้าที่เป็นที่ต้องการของชาวตะวันตก ห้างนี้ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งธนบุรี
พระองค์ทรงสนับสนุนส่งเสริมการค้าขายกับต่างประเทศทั้งกับชาวเอเชีย และชาวยุโรป โดยเฉพาะอย่างยิ่งการค้ากับจีนมาตั้งแต่เมื่อครั้งพระองค์ทรงดำรงพระอิสริยศเป็นกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ส่งผลให้พระคลังสินค้ามีรายได้เพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้มีการแต่งสำเภาทั้งของราชการเจ้านายขุนนางชั้นผู้ใหญ่ และพ่อค้าชาวจีนไปค้าขายยังเมืองจีนและประเทศใกล้เคียง รวมถึงการเปิดค้าขายกับมหาอำนาจตะวันตกจนมีการลงนามในสนธิสัญญาระหว่างกันคือสนธิสัญญาเบอร์นีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเก้า และ หก ปีต่อมาก็ได้เปิดสัมพันธไมตรีกับสหรัฐอเมริกา และมีการทำสนธิสัญญาต่อกันในพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า นับเป็นสนธิสัญญาฉบับแรกที่สหรัฐอเมริกาทำกับประเทศทางตะวันออก ส่งผลให้ไทยได้ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจอย่างมาก
สมัยรัชกาลที่สาม เมื่อ หมอบัตเล่ นายแพทย์แดน บีช บัตเล่ เปิดคลินิกแพทย์แผนตะวันตกขึ้น และมีการผ่าตัดเป็นครั้งแรก ทำให้คนไทยตื่นเต้นที่เห็นว่าคนเราสามารถตัดอวัยวะออกได้โดยไม่ตาย มีการใช้ยาเม็ดควินินรักษามาลาเรียหรือไข้จับสั่น จนมีการปลูกฝีป้องกันไข้ทรพิษขึ้น
ทรงโปรดเกล้าให้พระยาบำเรอราชแพทย์ที่เป็นแพทย์ประจำราชสำนัก เป็นแม่กองจัดประชุมหมอหลวงแต่งตำรา และบันทึกตำรายาแผนโบราณต่างๆ พร้อมทั้งได้ทรงบูรณะปฏิสังขรณ์วัดราชโอรสาราม และจารึกตำราไว้ในแผ่นศิลาตามเสาระเบียงพระวิหาร รวมทั้งทรงปฏิสังขรณ์วัดพระเชตุพนวิมังคลาราม วัดโพอีกครั้ง ให้จารึกตำรายาไว้บนหินอ่อนประดับไว้ตามผนังโบสถ์ศาลารายรอบเจดีย์สี่องค์ของวัด เป็นตำราบอกสมุฏฐานของโรค และวิธีบำบัด ทรงให้นำสมุนไพรที่ใช้ปรุงยา และหายากมาปลูกไว้ ทั้งให้ปั้นรูปฤาษีดัดตนในท่าต่างๆ เพื่อให้ราษฎรได้ศึกษา และนำไปใช้ในการรักษาตน โดยมิห่วงห้ามไว้ในตระกูลใด นับได้ว่าเป็นโรงเรียนแพทย์แผนโบราณแห่งแรกคือ วิทยาลัยการแพทย์แผนโบราณวัดโพ ถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยเปิดแห่งแรกในประเทศไทย
ในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สาม ทรงเก็บเงินออมส่วนพระองค์ไว้เป็นจำนวนมาก โดยเก็บใส่ถุงผ้าสีแดงจึงเป็นที่มาของเงินถุงสีแดง เพื่อสำรองไว้สำหรับใช้เวลาบ้านเมืองเกิดยุคเข็ญ เงินส่วนนี้พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ที่รัชกาลที่สาม ทรงเก็บไว้และทรงแต่งสำเภาไปค้าขายกับต่างประเทศต่อเนื่อง หลายปีทำให้มีกำไรมาก
ทรงมีพระอัจฉริยภาพทางด้านการค้ามาตั้งแต่ทรงพระยศเป็นพระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ในรัชสมัยรัชกาลที่สอง ทรงกำกับกรมท่าซึ่งมีหน้าที่ในด้านการค้าและการต่างประเทศ นอกจากจะทรงกำกับดูแลสำเภาหลวงแล้วยังทรงมีสำเภาค้าส่วนพระองค์เช่นเดียวกับพระบรมวงศานุวงศ์และขุนนางชั้นผู้ใหญ่หลายท่านที่ส่งสำเภาไปค้าขายกับต่างประเทศ เงินที่ได้กำไรมาจากสำเภาค้าส่วนพระองค์นี้ทรงใส่ถุงผ้าสีแดงเก็บไว้ข้างพระแท่นบรรทมจึงเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า พระคลังข้างที่ จนมีจำนวนมากถึงกับต้องสร้างเป็นห้องเก็บไว้ โดยรับสั่งว่าเงินถุงแดงให้เก็บไว้ไถ่บ้านเมือง ที่รับสั่งเช่นนี้ดูราวกับทรงพยากรณ์ได้ว่าจะเกิดวิกฤตการณ์รศหนึ่งร้อยสิบสอง ในรัชสมัยรัชกาลที่ห้ากรณีพิพาทกับฝรั่งเศสทางฝรั่งเศสเรียกร้องดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงพร้อมให้ไทยชดใช้ค่าเสียหายเป็นเงินสองล้านฟรังและยังต้องวางเงินประกันอีกสามล้านฟรังแม้จะระวมเงินแผ่นดินและเงินที่พระบรมวงศานุวงศ์ร่วมกันบริจาคก็ยังไม่พอต้องนำเงินถุงแดงของรัชกาลที่สามมาสมทบเป็นการไถ่บ้านเมืองด้วย